ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ยินดีต้อน
เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ สิบเอกสุภวัฒน์ นามมี เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันอายุ 34 ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 32 หมู่ 1 บ้านคู ตำบลโนนทอง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2552 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย ปีพุทธศักราช 2555 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเนชั่น ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2558 เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2562 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ1 โรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ประวัติด้านการทำงาน หน้าที่ด้านการปฏิบัติการสอน ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/4 จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่การสอนซ่อมเสริม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 และ 6/4 จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาแนะแนว ลูกเสือเนตรนารี ชุมนุมหุ่นยนต์และสมองกลฝังตัว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รวมทั้งสิ้น จำนวน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสายชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ คณะกรรมการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูเวรประจำวันจันทร์ การประเมินผลงานด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม แบบแผนของสังคม คุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลา เสียสละอุทิศเวลาให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น การฝึกนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานและองค์กร ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีความขยัน มุ่งมั่นอุตสาหะ และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่นักเรียนและเพื่อนร่วมงานโดยใช้หลักนิติธรรม ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีพ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มัธยัสถ์และอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีความภาคภูมิใจในความเป็นครู มีบทบาทเป็นผู้นำด้านวิชาการ และองค์กรวิชาชีพ ซึ่งเป็นตัวอย่างด้านการประพฤติปฏิบัติตน เป็นผู้นำเพื่อให้คำปรึกษา แนะนำเพื่อนร่วมงาน ตลอดจนได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร มีการสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการที่ส่งเสริมวิชาชีพครูอย่างสร้างสรรค์ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรมการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ผู้ขอรับการประเมินมีความขยันอุตสาหะ อดทนมุ่งมั่น และรับผิดชอบ ต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาหาความรู้ตามกลุ่มสาระที่รับผิดชอบของตนเอง เนื้อหาและกิจกรรมต่างๆ การวิเคราะห์หลักสูตร มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เอื้อต่อผู้เรียนเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมมารยาทไทย ร่วมสร้างค่านิยมที่ดีงาม ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อพบปะผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของครอบครัวนักเรียนมา เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมโดยใช้แหล่งเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนดีขึ้น การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรืองานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมินศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น การเข้ารับการอบรมสัมมนาวิชาการต่างๆ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารวิชาการ การได้รับการนิเทศการสอน เข้าร่วมกิจกรรมวิชาการต่างๆ ของทางสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆ ในหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่เสมอ ปลูกฝังนักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม สืบสานจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นในชุมชน เป็นต้น ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผู้ขอรับการประเมินมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นที่ยอมรับในกลุ่มผู้ร่วมงาน และเป็นที่ไว้วางใจจากผู้บริหาร ผลจากการพัฒนาตนเองที่ประสบความสำเร็จ เกิดความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการของผู้เรียน โดยการฝึกสอนนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในด้านต่างๆ โดยมีผลการแข่งขันดังนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดละครคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึงม.3 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2560 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรียินดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ พัฒนาให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลแก่ทางราชการ ผู้เรียนผู้ซึ่งเป็นเยาวชนสำคัญของประเทศ และเป็นพลังสำคัญที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไป